ฮะ เป็นไงมาชานนี่นะเนี่ย
อันนี้พี่ก็มาถ่ายคันนี้ใช่ไหมพี่ ถ้ามันวิ่งถ้าแบบมันวิ่งพร้อมกันคือดีมากเลย
Kiha 183นะครับ ตอนนี้กำลังออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ มุ่งหน้าไป อยุธยาก่อนนะครับ เกือบไม่ทัน ไปแล้วครับ เกือบไม่ทัน เกือบถ่ายไม่ทัน มาแบบซุ่มเงียบเลย ไปแล้วครับ มีอาการสั่นเล็กน้อยขออภัยนะครับ ไปแล้ว ไกลหูไกลตาแล้ว ผ่านโค้งจะผ่านหน้าโรงรถจักรบางซื่อแล้วนะครับ ซูมไกลสุดได้แค่นี้แหละ นู่นนะครับ โค้งสะพานรถไฟสายสีแดงนะครับ มีเครื่องบินบินด้วย มองเห็นไหม ไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ออกนู่นแล้วนะครับ ออกหน้าโรงรถจักร โรงซ่อม โรงบำรุงไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ไปสุดหูสุดตาแล้ว ที่เขาเทียบจอดนั้นก็คือรถ กรุงเทพพิษณุโลกนะครับ ทำการตัดหัวรถจักรที่ชุมทางบางซื่อนะครับ ใช้ เรียกรถจักรตัวปลอม รถจักรตัวปลอม 4226 มานะครับ เป็นหัวรถจักรตัวปลอมนะครับ หัวรถจักรตัวจริงได้มาจอดรอไว้แล้วครับ ได้มารอแล้วครับ ตัดไปแล้ว 4226 นะครับ
ชานชาลาที่ 4 เดินรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ 4
รถด่วนตรังนะครับ ตรังกรุงเทพนะครับทำขบวนโดย QSY นะครับหมายเลข
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสาร
5205 นะครับ
ขบวนรถธรรมดาที่ 261 รับส่งผู้โดยสาร
วันนี้นะครับ ด่วนตรัง
ทราบต่อไปสถานี ทราบ ผู้โดยสาร ต่อไปในสถานีชานชาลา
จากจะวิ่งผ่าน
นั่นไงเต็มเลย
พี่วินาไปนั่งพี่วินาบังเต็มเต็มครับ เต็มมือถือนี่เลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ
อีกสักครู่จะเป็นรถเร็วที่172จากสวยโกลกนะครับ
QSY นะครับ Company 172 นะครับ QSY หมายเลข5217นะครับ ทำขบวน172นะครับ
โปรดทราบนะครับโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบรถที่จอดที่อเมริชานชาลาที่2โปรดทราบรางที่3จะมีรถวิ่งผ่านนะครับรางที่3จะมีรถวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังครับ โปรดทราบโปรดทราบท่านที่มารับยันมิตรของท่านขับรถด่วนพิเศษ
ชานชาลาที่สองจะมีรถเทียบ ของชานชาลาหลังโปรดระมัดระวัง
เปิดไหม เอานึกว่าเปิด <laughs> ไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
ซื้อตั๋วเหรอ
<laughs> ซื้อบนรถได้พวกนี้
ซื้อไม่ได้โดนค่าปรับ
เอาจริงถ้าเกิดขึ้นตามสถานีแล้วไปซื้อตั๋วบนรถเนี่ยโดนยับนะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วน